คิมเบอร์ลี่ฉลองวันเกิด 32 ปี เรียบง่ายแต่อบอุ่น ล้อมรอบไปด้วยคนที่รัก อายุครบ 32 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ปีนี้เจ้าตัวนั้นได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นในหัวใจสุดๆ โดยคิมเบอร์ลี่นั้นได้ควงสามีหนุ่มหมากปริญพร้อมเพื่อนสนิทเข้าวัดทำบุญ รับความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า 32 Grateful to have you all here today นะคะ ซึ่งสาวคิมนั้นก็โดนเซอร์ไพรส์จากเพื่อนๆด้วยเค้กก้อนโต ซึ่งทำเอาเธอนั้นก็ยิ้มแก้มปริเลยล่ะค่ะ อีกด้านหมากปริญนั้นก็อยู่เคียงข้างและคอยดูแลไม่ห่าง เรียกได้ว่าเสมอต้นเสมอปลายในความหวานแบบไม่มีแผ่วจริงๆเลยล่ะค่ะคู่นี้ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ